งเห็ดปวกตาบ
ปวก เอ้ ย
พี่น้อง
เป็นตาสิอ่อนเนาะ
ดอกตูมๆเลย มาพร้อมกับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ฮ้อนฮ้อนบ่เนี่ย
อืม
จัดการเลยครับพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวร้อนร้อน พี่น้อง
หัวก็ได้กินแกงเห็ดนำหมู่พี่น้องครับ เอากินเลย อืม
ป๊าด เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกอยู่แถวบ้านออกพี่น้อง หัวก็ได้กิน เทื่อแรกเลยของปีนี้
อืม
พี่น้อง
อืม
อืม อืม
ขาหวานเนาะ ขาเห็ดปวก
อืม ผักติ้วพี่น้อง
เขาติดมืออ่ะ มีผักติ๋ว ผักกระแยงก็ใส่เลย
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย อืม อุ๊ย
อืม
<laughs> อืมครับ อืม
อืม
ใส่ลูกโดดทำไม อืม โอ้โห
พี่น้องเอ้ย มีแต่ตอนใหญ่ๆเลย
ขึ้นหัวเลย
อือ
ใส่นี่น้ำมัน
อือ
หอม จัดจ้านครับ
เอาถือไว้ข้าง
อืมพริก
ซดน้ำพี่น้อง
ดูเรื่องเลย อือหือ
ซดน้ำ
ใส่ลูกโดดน้ำ
อืม
ใส่ลูกโดด หอมดีเลย
แกงเห็ดปวก มาพี่น้องคำใหญ่ๆ อืม อื้อหือ
เอาลูกโดดใส่น้ำแซ่บ หอมหินเลย
เบิ่งพี่น้อง อืม ตุ่มๆเลย หวานต่วยเลยเด้อนี่พี่น้อง อื้อหือ แซ่บ ล่องคอขนาดพี่น้อง อือ อืม
ย่างเข้ากันแล้ว